คือผมมองว่าตัว laowa ยี่สิบสี่ mm probe ตัวนี้เนี่ยด้วยความที่มันออกแบบมานะครับให้สามารถเข้าใกล้แบบใกล้มากๆนะครับและยังเป็นแบบ macro แบบสองต่อหนึ่งด้วยเนี่ย หลังจากที่ผมได้ลองถ่ายดูนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันทำให้เราได้มุมมองที่แปลกตาออกไปนะครับ ซึ่งอันนี้ผมมองว่าเลนส์มาโครทั่วไปเนี่ยทำไม่ได้ ผมค่อนข้างประทับใจก็คือการใช้เลนส์ตัวนี้ครับถ่ายในแบบ waterproof ผมสามารถได้มุมมองที่ไม่สามารถใช้เลนส์ตัวไหนก็ได้ทำนะครับ เกินขอบเขตของเลนส์มาโครโดยทั่วไปอย่างแท้จริงเลยครับ สวัสดีครับ ผมพี่โยนะครับจาก Camera Maker ที่อยู่ข้างหน้าผมนะครับเป็นเลนส์ laowa นะครับ ยี่สิบสี่ มิล probe นะครับ หลายๆคนคงเห็นเลนส์ตัวนี้มาแล้วบ้างนะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าเลนส์ตัวนี้มีประโยชน์อะไรและใช้ทำงานยังไงได้บ้าง แตกต่างจากเลนส์ทั่วๆไปยังไง ทำไมนะครับ ถึงออกแบบให้ปลายกระบอกนะครับ มีความยาวแบบนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาหาคำตอบให้ฟังกันนะครับ ว่าเลนส์ตัวนี้มีประโยชน์อะไรบ้างนะครับด้วยความที่เลนส์ตัวนี้ครับมีองศาการรับภาพอยู่ที่ ยี่สิบสี่ มิลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเลนส์ที่มุมกว้างในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันออกแบบให้เป็นเลนส์มาโครนะครับแบบ สองต่อหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันสามารถเข้าใกล้ตัวแบบได้มากนะครับ และที่สำคัญเนี่ย รูรับแสงเนี่ยเริ่มต้นที่ เอฟ สิบสี่ นะครับ แคบสุดก็คือ เอฟ สี่สิบ นะครับ จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถเก็บชัดลึกได้ค่อนข้างมากนะครับ และที่สำคัญเนี่ยพอเราเก็บชัดลึกได้ค่อนข้างมากแล้วเนี่ยแน่นอนคือเราจะเสียแสงไปในการใช้งานจริง ดังนั้นเนี่ยตัวเลนส์นะครับบริเวณปลายกระบอกนะครับ จึงออกแบบให้มีไฟ แอล อี ดี ติดมาด้วย และเราสามารถควบคุมไฟ แอล อี ดี ผ่านตัวซ็อกเก็ตตรงนี้นะครับ เราต่อ power bank ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราถ่ายในมุมที่เข้าไม่ถึงหรือเข้ายากนะครับ หรือมืดมากนะครับ เราสามารถใช้ไฟ แอล อี ดี ด้านหน้าเนี่ยเพิ่มกำลังไฟแล้วก็เพิ่มความสว่างที่หน้าตัวเลนส์ได้ ดังนั้นเนี่ยเลนส์ตัวนี้เหมาะแก่การใช้งานเช่นนะครับ การถ่ายอาหารนะครับ ซึ่งเราสามารถเข้าในมุมที่เลนส์มาโครโดยทั่วไปไม่สามารถถ่ายได้นะครับ และไม่สามารถทำได้ บริเวณตัวเลนส์ probe ยี่สิบสี่ มิลตัวนี้ครับ มันถึงออกแบบให้บริเวณปลายเลนส์นะครับ สามารถสอดเข้าไปในบริเวณที่เลนส์ทั่วไปเข้าไม่ถึงนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ เลนส์ตัวนี้ครับ ตั้งแต่บริเวณปลายกระบอกนะครับ จนกระทั่งถึงบริเวณตัวบาเรลตรงนี้นะครับ มันสามารถจุ่มลงน้ำได้นะครับ เป็น waterproof เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าการทดสอบแต่ละช่วงเนี่ยลองมาแล้วภาพเป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่ผมได้ลองถ่ายดูนะครับ อันนี้ผมพูดจากความรู้สึกผมเลยนะครับ คือผมมองว่าตัว laowa ยี่สิบสี่ mm Probe ตัวนี้เนี่ยด้วยความที่มันออกแบบมานะครับให้สามารถเข้าใกล้แบบได้ใกล้มากๆนะครับ และยังเป็นแบบ macro แบบสองต่อหนึ่งด้วยเนี่ย สังเกตได้เลยนะครับ อย่างแรกคือผมลองใช้ตัวเลนส์ macro ร้อยมิลธรรมดา ซึ่งระยะ focus distance เนี่ยหรือว่าตัวระยะทำงานเรามันค่อนข้างไกลมาก เพราะฉะนั้นต่อให้ผมเข้าไปใกล้แบบมากเท่าไหร่ ผมจะถ่ายใบชาที่อยู่ในกระป๋องเนี่ยผมก็ไม่สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการถ่ายเนี่ยผมไม่สามารถสร้างสรรค์งานที่มันเกินขอบเขตได้เลย แต่ว่าตัวเนี้ยมันสามารถช่วยผมเนี่ยสามารถเข้ามาในกระป๋องชานะครับ แล้วก็ถ่ายใบชาที่อยู่ด้านใน แล้วค่อยๆ dolly ถอยออกมา ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันทำให้เราได้มุมมองที่แปลกตาออกไปนะครับ บางคนเนี่ยครับอาจจะเรียกมุมมองพวกนี้ว่าเขาเรียกว่า bug eye sec นะครับ เป็นมุมมองของตาแมลงเลยที่เราเข้าไปได้จริงนะครับ ซึ่งอันนี้ผมมองว่าเลนส์ macro ทั่วไปเนี่ยทำไม่ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งฉากที่เราถ่ายตัวเมล็ดกาแฟเช่นเดียวกัน บริเวณที่ผมถ่ายตัว ผ้ากระสอบนะครับ ซึ่งตัว laowa ตัวนี้ครับ ยี่สิบสี่ มิล probe เนี่ยมันสามารถไล่เรียงตั้งแต่เส้นใยของตัวผ้ากระสอบนะครับ ที่สำคัญคือโดยทั่วไปถ้าเราใช้ถ่ายแบบนั้นเนี่ยมันจะไม่มีไฟหล่อเลี้ยงบริเวณหน้าเลนส์ ภาพที่ได้มันจะมืดมาก เราจะโฟกัสไม่ได้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้างในนั้นมีอะไรบ้าง แต่ตัวนี้พอหลังจากผมได้ลองนะครับ คือมันสามารถโฟกัสไปกระทั่งถึงเมล็ดกาแฟนะครับ และสามารถขยายเมล็ดกาแฟให้ดูใหญ่ขึ้นมา ดูมีมิติมากขึ้นนะครับ แล้วก็ยังโฟกัสได้ชัดเจนด้วย ผมมองว่าตัวนี้มันตอบโจทย์สำหรับการใช้งานแบบ food มากๆนะครับ หรือคนที่ชอบถ่ายอาหารมากๆเลย และสุดท้ายนะครับที่ผมมองว่าผมค่อนข้างประทับใจก็คือการใช้เลนส์ตัวนี้ครับถ่ายในแบบ waterproof ด้วยความที่มันออกแบบให้สามารถกันน้ำได้นะครับ หรือลงน้ำได้เนี่ยตั้งแต่บริเวณปลายเลนส์เลยนะครับจนกระทั่งถึงข้อกลางเนี่ยผมสามารถได้มุมมองที่ไม่สามารถใช้เลนส์ตัวไหนก็ได้ทำนะครับ ด้วยกระบอกเลนส์ที่มันออกแบบมาให้มีความยาวนะครับ แล้วก็ไฟด้านหน้าเนี่ยสามารถใช้งานในการที่ส่องสว่างนำทางได้ด้วยนะครับ เพิ่ม ความสว่างของบริเวณเลนส์ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เก็บชัดลึกได้นะครับ ตั้งแต่ เอฟ สิบสี่ ถึง เอฟ สี่สิบ เลย เพราะฉะนั้นการถ่าย macro การถ่ายอาหาร การถ่ายสารคดี การถ่ายแมลงต่างๆ ตัวนี้ครับ ผมเรียกว่า เกินขอบเขตของเลนส์มาโครโดยทั่วไปอย่างแท้จริงเลยครับ และที่สำคัญนะครับ ตัว laowa ตัวนี้ครับ ยี่สิบสี่ มิล probe ตัวนี้เนี่ยเขามี สอง เวอร์ชันด้วยกันนะครับ เวอร์ชันที่อยู่ในมือผมนะครับ คือเวอร์ชันที่เรียกว่า Photo Version นะครับ เพราะว่าตัววงแหวน Aperture นะครับ หรือว่าตัววงแหวนโฟกัสเนี่ยมันจะไม่มีเฟืองเกียร์นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น Cinema Version แล้วเนี่ยบริเวณตรงนี้ครับ สองวงแหวนเนี่ยวงแหวนรูปแสงกับวงแหวนในส่วนของโฟกัสเนี่ยมันจะมีคล้ายๆเป็นเฟืองเกียร์รอบ จะมีชุด follow focus นะครับ สามารถเกี่ยวเข้ามาที่บริเวณเฟืองเกียร์นี้ได้นะครับ และสามารถใช้งานร่วมกับ dolly ต่างๆ ได้ง่ายขึ้นนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือการทดลองถ่ายให้ดูกันคร่าวๆนะครับ ว่าเลนส์ laowa ยี่สิบสี่ มิล probe ตัวนี้นะครับ ใช้งานยังไง มีมุมมองยังไง และมีประโยชน์ยังไงกันบ้างนะครับ สุดท้ายนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ว่าจะสร้างสรรค์งานแบบไหนออกมาได้บ้างกับเลนส์ตัวนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็อยากจะลองทดสอบมาได้นะครับ ที่บริษัท Camera Maker นะครับ ส่วนถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยนะครับ สามารถสอบถามกันมาได้เกือบทุกช่องทางเรานะครับ ไม่จะเป็น ไลน์ Official Account นะครับ หรือ Facebook Page หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ของเราก็ได้นะครับ ถ้าเป็น ไลน์ นะครับ ก็เพียงพิมพ์เพิ่มเพื่อนกันเข้ามานะครับ เพียงพิมพ์ at Camera Maker นะครับ แล้วก็เพิ่มเพื่อนแชทกันเข้ามาได้เลย ในส่วนของเว็บไซต์นะครับ บริเวณปุ่มด้านล่างขวามือของ ดับเบิลยู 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 ดอท camera maker ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ ก็จะเป็น Live Chat นะครับ ก็แชทกันเข้ามาได้เลยครับ ส่วน Facebook Page ก็เป็น Camera Maker นะครับ ทุกช่องทางนะครับ ก็พร้อมนะครับให้บริการนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับ ขอบคุณมากครับ